1 ทุ่ม 20 นาทีค่ะ เอาบรรยากาศข้างบ้านมาฝากเพื่อนๆ ค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง คันฝนบ่ตกหว่า เห็นไหมคะพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านค่ะ บ่เห็นดอกภูเขาพี่น้อง ค่ำแล้วเห็นพอลางๆ นี่แหละค่ะนี่ ภูเขาเห็นพอลางๆ พุ้น เวลาทุ่มกว่า เอา พ่อใหญ่บุญแล้ว ย่างปลาบ่ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งตาบุญย่างปลา โอ้ กินเบิดบ่นี่ คือตัวน้อยแท้
บ่เบิดก็จ่งไว้กินมื้ออื่นอีก
<laughs>
ยุคนี้ต้องยุคประหยัด
เออ ตัวเดียวก็อิ่ม ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นอีก โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน บรรยากาศหน้าบ้านค่ะ พุ้น ผู้ปิ้งปลา เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดซุอย่าง บ่มีว่าบ่แซ่บ
ปิ้งปลาก็แซ่บ
ปิ้งปลาก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ นึ่งข้าวก็แซ่บ พี่น้อง แซ่บเบิด <laughs> บรรยากาศหน้าบ้านมาฝากค่ะ บรรยากาศยามแลง สปอตไลท์ก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ หุงตึงอยู่ ยังพากันเอาไฟมาใส่อีกเด้อพี่น้อง ให้มันหุงตื่มกันอีก พุ้น พุ้น เอา ปิ้งปลาตัวเดียวนี่กะ มันปิ้งปลาตัวเดียวนี่ละ ยุคประหยัดเด้ ตำบักหุ่งขึ้น ยุคประหยัดพี่น้อง ปิ้งปลา ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น โอ้ เข้าท่าอยู่ดอกมื้อนี้ พุ้นน่ะ ผู้ปิ้งปลานี่ก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ผู้ปิ้งปลาก็ได้ คนดัง คนดังค่ะ อันนี้คนดัง คนดัง อันนี้คนดำค่ะ
มันดำตรงไหน
เอาปากกามาวงสิ อันนี้คนดำ คนดำ คนดำ มาพลิกเถา มาพลิกดู มันเหลืองไป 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 เป็นตาได้ไปตำบักหุ่งไป ตำบักหุ่งปิ้งปลาข้าวปุ้นพี่น้องมื้อแลง มากินนำกันเด้อค่ะ พุ้นน่ะเบ้ย เอา ผู้จัดการ ผู้จัดการ ผู้จัดการบ่ดำดอกลูก พุ้นน่ะ เหลืองอุ่ยหุยตัวนี้ พุ้นน่ะ ผู้ใดว่า
เหลืองอุ่ยหุยแปลว่าอิหยัง
เหลืองอุ่ยหุยก็แปลว่าเหลืองอุ่ยหุยนี่ล่ะ กูเว้าไทยบ่เป็น กูเว้าไทยบ่ชัด <laughs> มันก็เป็นแต่
เหลืองอุ่ยหุยแปลว่ามันเหลืองทั้งตัวเหรอ
เออ นั่นล่ะ มันนอนเหลืองทั้งตัวนั่นแหละ แฮร์รี่ก็แปลเอา คุณ คนดังพี่น้อง คนดังปิ้งปลาก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ แซ่บเบิดซุอย่างพี่น้อง
คนดังยูทูบเบอร์
มาเด้อค่ะ มากินปิ้งปลา ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นนำกันเด้อค่ะ